ตัวหน่อยนะคะ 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 ตัวหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คำสมิดา สวัสดีค่ะแต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปราชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยาบุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดหอหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวง เอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอสัตว์
ไอ้ยาอย่างสีเหลือง
Yellow
ฮังแน่ไว้ซะเลยเป่าวงจริงชอบกินไข่เต่าส่วงแม่จังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาตองเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเย็กแม่เล้าโอนเหนื่อยแทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกล้งโดนช้อนแกล้งโทรบอกแกล้งให้วีมาแม่
ใส่สบงแต่พลสแล
คุยอะไรยมตะวัสกันสะเพาตะวัสกันสะเพายายากูไม่ใช่ชัวในกะเพรากูไม่ใช่ชัวในกะเพรายายากูไม่ใช่ถั่วในกะเพรากูไม่ใช่ถั่วในกะเพรายายา กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวง เอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วง มีหนังส่วงแล้วจะกินหนังแดง
คอเคล็ดก่อน คอเคล็ด คอเคล็ดพ่อมันสิ คอเคล็ด
กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว